สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของจีนเช้ากับจีนบ่ายนะคะ ประจำวันที่ ห้ากรกฎาคม หกห้า เนาะ ตัวเด่นก็คือ ศูนย์ กับ หก นะคะ ตัวรองก็คือ สาม กับ เก้า ศูนย์ ก็ ศูนย์ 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 สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สอง หก สาม หก ห้า หก แปด หก เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า นะ เราเน้นเฉพาะตัวเด่นแค่นั้นนะคะ ระวางสี่ตัวไว้สำหรับที่จะจับเลขสามตัวนะ หกเก้าสาม เก้าหกศูนย์ สามหกศูนย์ หนึ่งหกสาม หนึ่งเก้าสาม นะคะ หรือจะจับคู่ไขว้เอาตรงนี้ก็ได้นะ ศูนย์หกหกศูนย์ ศูนย์สามสามศูนย์ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ เก้าหกหกเก้า เก้าสามสามเก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ เอามาซื้อบ่ายด้วยเด้อนี่ สามตัวเนี่ย แต่ว่าจีนนี่มันชอบบ่ายเข้าเช้าเด้อ เรามาจีนบ่าย ตัวเด่นก็คือห้ากับเก้า ตัวรองก็คือหกกับแปดนะคะ ก็ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าแปด ห้าเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด หกศูนย์ หกสาม หกห้า หกแปด หกเก้า แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดห้า แปดหก แปดเก้า เก้าห้าแปด ห้าแปดหนึ่ง เก้าห้าหนึ่ง สามหนึ่งห้า สามห้าแปด หกเก้าแปด หรือจะจับคู่ตรงนี้ก็ได้นะ อย่าลืมมันไปซื้อเช้าด้วยเด้อนี่ ห้าหกหกห้า ห้าแปดแปดห้า ห้าเก้าเก้าห้า เก้าแปดแปดเก้า เก้าหกหกเก้า เอาขึ้นไปซื้อเช้าด้วยนะคะ จีนบ่ายชอบไปเข้าเช้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ คืนนี้เราจะปล่อยคลิปแต่ดึกแต่ดื่นเด้อ เดี๋ยวตอนเช้าเราตื่นสายหน่อย พรุ่งนี้เราเข้าเวรบ่าย สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะ เฮงเฮงปังปังค่ะ แต่มันมีคำเตือนสำหรับทุกคลิปที่ทำขึ้นมาไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ